โรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง วีดิทัศน์นำเสนอ โครงการสุขาดี มีความสุข บริหารงานโดย นางสาวอังวิภาผูกพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม โรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ที่ ห้า ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครู สิบห้า คน โรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม มีอาคารเรียนรวมทั้งสิ้น สอง หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง ห้องสุขา สาม หลัง ประกอบไปด้วย อ่างล้างมือจำนวน สิบหก ที่ ห้องสุขาชาย สิบสอง ที่ ห้องสุขาหญิง แปด ที่
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
สุขาดีมีความสุข เย้
โยบายใหม่
ที่นี่ โรงเรียนวัดสุบุญธริการาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี วันนี้ อะไรวะ ไปรีวิวห้องน้ำไง ไปกันเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แวะดูดอกทานตะวันก่อน
โรงเรียนใหม่สุขา สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดี
ห้องน้ำของเราสะอาด
ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาดสุขาภิบาลดี
โถส้วม สุขภัณฑ์ อ่างล้างมือ ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น พื้นห้องน้ำไม่เฉอะแฉะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้
ทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสุขา สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อ
สะดวก
ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทย
เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชาย เพศหญิง มีประตู ช่องระบายอากาศ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จัดวางสิ่งของต่างๆอย่างเป็นระเบียบ
ห้องน้ำพวกเราสบาย
ที่นี่ ครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ ไม่แบ่งแยก เพราะเรามี ระบบน้ำประปา ไฟส่องสว่าง เพียงพอ และปลอดภัย
สุขาดีมีความสุข
ห้ ห้องน้ำของพวกเราถูกสุขาลักษณะ
อย่าลืมล้างมือเจ็ดขั้นตอน
โรงเรียนของเราดูแลรักษาความสะอาด โดยแบ่งหน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาด เช้า เย็น ทำให้บรรยากาศน่าใช้
ห้องน้ำของเราสวยงาม
ห้องน้ำโรงเรียนเรามีบรรยากาศน่าใช้ สวยงาม หอมอบอวลไปด้วยผิวมะกรูดจากธรรมชาติ ช่วยทำให้อากาศสดชื่นให้กับห้องน้ำของเรา
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่
และนี่คือการรีวิว
ห้องน้ำ
ของโรงเรียนวัดสุบุญฑริการาม
ห้องน้ำสวยงามสุขใช้น้ำใหม่สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ
ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีดีทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล สุขาดีมีความสุขสุขใจทุกคน สุขาดีเรียนรู้ได้